ทอดแล้วมันจะเหลือขนาดนี้เพราะว่าเราเลาะก้างหมดเลยมันจะหดตัว
ครับผม ครับ
นะตัวใหญ่จริงๆครับ
ครับใหญ่มากครับ
อันนี้โลกันกี่ขีดเนี่ย โลสองขีด
โลสองขีดนะครับ
เออตัวใหญ่ครับ
โอ้
ถ้าไม่เอากระดูกออกนะโอ้โหเบลอเลยแต่นี่เพื่อเพื่อการลูกค้าจะได้ทานสะดวกไม่ต้องกลัวก้างติด
โอ้นี่ฮะ
เชิญด้านหน้าเลยครับ
ปกติเฮียบัวเขาจะมีร้านประจำ
สองห้าครับสองห้า
ก็ยกภัตตาคารมาไว้ที่ถนนคนเดินเลยนะครับทุกวันเสาร์
เออ
นี่ โอ้โหน่ากินมากครับหอมมากครับ
น้ำซุปเราเป็นไก่นะฮะ
โอ้
อิสลามทานได้
นี่นะครับ โอ้โห ร้านใหญ่มากนะครับร้านนี้ ผัดชาใส่กล่องนะครับ
กล่องเต็มๆเลยร้อยยี่สิบ
ครับผม เต็มๆเลยนะครับทุกคนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่ครับตัวนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับทุกคน
ใช่ค่ะมะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ
สีปลาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับ
หมักจากปลาอย่างเดียวแบบไม่มีสารแบบเค็มๆแบบไม่อร่อยอันนี้อร่อยแน่นู
โอ้ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิปนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะทุกคนตลาดประมงท่าเรือพีนะฮะที่นี่ก็จะมีเฉพาะวันเสาร์วันเดียวนะครับทุกคนตอนเย็นนะฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับเข้าไปดูนะฮะ ร้านไหนเด็ดๆร้านไหนจริงๆนะที่ตลาดประมงท่าเรือพีนะฮะจังหวัดชลบุรีที่นี่นะครับตลาดที่นี่ก็จะตั้งอยู่สะพานใหม่จังหวัดชลบุรีนะครับทุกคนนะฮะเป็นบรรยากาศนะครับผมนี่นะครับ คึกคักมากนะครับรถเยอะมากนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเข้าไป ชมด้านในกันนะครับอ่าลุยกันเลยครับทุกคน ตอนนี้ผมเข้ามาถึงในตลาดแล้วนะครับก็มาเจอร้านชายหาดนะครับก็เป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลานะครับทุกคนนี่นะฮะลูกค้ารุมเยอะมากๆนะครับร้านนี้เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับว่า มีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ
อ่าร้อนๆเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โหร้านนี้เป็นร้านเด็ดเลยใช่ไหมครับที่นี่
อ่าใช่ใช่
ครับผม
โอ้ยแล้วพงทอดน้ำปลาเนี่ยสุดยอดเลยครับ
ครับผมมี ราคาตั้งแต่เท่าไหร่ครับ
อ่าตั้งแต่ร้อยฝ่าไปถึงสามร้อยฝ่าครับ
ครับผม
สามร้อยฝ่าในจัมโบ้เลยครับ
ครับนี่ตั้งแต่ราคาร้อยแปดสิบบาท
อ่าร้อยแปดสิบแต่ราคาน้อยวันนี้หมดไปแล้ว
ครับ ครับ
ครับผมเรามีให้เลือกหลายไซส์แล้วแต่ลูกค้าจะต้องการว่า
นี่มีหลายไซส์ ครับผม
จะชอบตัวขนาดไหน
ครับนี่นะฮะ
มาเลือกได้เลยครับ เราทอดกันกรอบๆเลยครับเลาะก้างเลาะกระดูกเรียบร้อยสังเกตครับก้างเขาไม่มีเลยครับ
ครับ ครับนี่
คีบไม่มี
ครับ
เอ่อครับผม
ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยใช่ไหมครับวันนี้
ครับใหญ่วันนี้ยังมีนะครับ
ใหญ่กว่านี้จะมีอีกนะ
ครับผม
อ่าไซส์นี้วันนี้ก็ราคาที่
นี่สามสองครับสามสอง
สามสองครับผม
ตัวนี้โลฝ่าครับโลฝ่า
โอ้ครับ
โลฝ่าตัวใหญ่ครับเพราะเราเลาะก้างเลาะกระดูกเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เดี๋ยวลองเอาไปทานตัวหนึ่งว่าอร่อยจริงไหม
ขอบคุณมากเลยครับไม่ได้มีแค่ปลากระพงแล้ว
โน่นโน่น
ทอดราดน้ำปลาอย่างเดียวเนาะ
อ่ากุ้งย่างมี
มี หลายอย่างนะครับทุกคนมาดูครับนี่ครับ
เลยครับ
นี่อันนี้เป็นอะไรครับเฮีย
อันนี้คางกุ้ง
คางกุ้งนะครับ
อ่าห้าสิบบาทมีน้ำจิ้มไม่เสร็จ
ครับ อันนี้เป็น
จอครับจอ
จอนะครับ
ปูพิเศษ
นี่นะครับ
ดูเลยเนี่ยกุ้งซอสมะขามครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับเฮีย ครับ
กุ้งสามรสกุ้งกระเทียมเรามีให้เลือกเยอะครับ
โอ้
หรือจะเป็นกุ้งย่างเนี่ยราคาตามป้ายเลยครับ
ครับ ครับผม
เราย่างกันใหม่ๆด้านนู้นเลยครับ
โอ้นะฮะ
อ่า แล้วผัดชาเราผัดจานต่อจาน
ครับผม
อาหารอันนี้จานต่อจานแล้วไม่ได้ผัดเป็นถาด
ครับ
สั่งที ทีสั่งทีนึงก็ผัดทีนึง
ครับผม
อ่าอร่อยมากครับ
ครับ
ถ้ามาตลาดประมงท่าเรือพี ท่าเรือพีอย่าลืมนะครับสังเกต ราคาเหลืองๆไว้เลย
นี่ครับผม
อ่าครับ
ร้านชายหาดนะครับ
อร่อยมากครับอร่อยมากเลยว่าตัวขนาดเนี้ย
มีหลายไซส์หลายขนาดเลยนะครับทุกคน
อ่าใช่ครับทอดกัน
นี่เป็นปลากระพงนะฮะ
ทอดน้ำมันใหม่ๆเลยครับ เราจะเปลี่ยนน้ำมันทุกครั้งเลยครับ
ครับผม
ไม่มีการใช้น้ำมันเก่ามาทอด เดี๋ยวจะดูให้ดูว่าปลาไซส์ใหญ่ขนาดไหน
ก็ใหญ่นะคะ
กระทะใหญ่ปลาใหญ่
อันนี้ไซส์ไซส์นี้ป่ะ
ปลาใหญ่ค่ะ
โอ้โห
นี่คือตัวนี้
นี่ครับ
ทอดแล้วมันจะเหลือขนาดนี้เพราะว่าเราเลาะก้างหมดเลยมันจะหดตัว
ครับผม ครับ
นะตัวใหญ่จริงๆครับ
ครับใหญ่มากครับ
อันนี้โลก็กี่ขีดเนี่ย โลสองขีด
โลสองขีดนะครับ
เออตัวใหญ่ครับ
โอ้
ถ้าไม่เอากระดูกออกนะโอ้โหเบลอเลยแต่นี่เพื่อเพื่อการลูกค้าจะได้ทานสะดวกไม่ต้องกลัวก้างติด
โอ้นี่ฮะ อันนี้คือไม่มีกระดูกเราเลาะออกให้หมดแล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ปลาสดๆ
ครับ
เห็นไหมเนื้อใสๆออกมาเลย ครับผม เออ ทอดไปขายไปเรื่อยๆไม่มีการทอดไว้นานๆ
นี่นะฮะสโลแกนมาอีกแล้วนะครับทอดไปขายไป
เออ ครับผม
นี่นะครับโอ้โหร้านนี้
ตลาดประมงท่าเรือพีอาหาร
เจ๋งมากใหญ่มาก
อาหารหลากหลายเดินดูได้เลยไม่ว่าเป็นหมึกย่างอะไรต่างๆก็มีเยอะครับ
แล้วถ้าไม่ได้ขายวันเสาร์ตรงนี้ขายที่ไหนคะ
ผมจะมีร้านอาหารอยู่ครับเป็นร้านอาหาร
เป็นร้านอาหาร
เป็นภัตตาคารอยู่แต่เรามาทำเนี่ย ทำทำให้ตลาดนี้มีอาหารที่ดีๆระดับภัตตาคารครับ
โอ้
ครับผม
นี่คืออาหาร
อ่าใช่ใช่ครับ
ระดับภัตตาคารแต่ว่ามาขายตามถนนคนเดิน
ตามเหมือนเออตามตลาดทะเลเลยเนี่ย
อ่า ครับผม
อันนี้มันต้นฉบับของทะเลของชลบุรีเลย
ครับผม
ครับว่าอาหารทะเลที่นี่จะมากที่สุด
ครับ
สังเกตเสื้อผ้าไม่มีอาหารอย่างเดียวกับขนมอะไรเงี้ยครับผม
เน้นอาหารอย่างเดียวเลย นะครับ
เน้นสุขภาพนะคะ
นี่นะฮะ
ตลาดนี้
โอ้โหสุดยอดครับ
เนี่ยทอดน้ำมันใหม่ๆนะครับ
ครอบครัวสมบูรณ์ทั่วหน้านะคะ ถ้าเดินเข้ามา เป็นของกินนะคะ
นี่
ยาวเหยียดเลยค่ะ
ของเขาโอ้เยอะจริงๆครับทุกคนนี่
เออแล้วแต่ชอบนะร้อนๆเออนะเนี่ยทอดก็ใหม่ๆเลยครับเชิญเลยครับ
ทุกวันเสาร์เลยนะครับ
อร่อยเลยครับต้องการไซส์ไหนครับผม มีให้เลือกมีให้เลือก
นี่ครับทุกคนนะครับ กระทะเบิ่มเลยนะฮะ ทอดไปขายไปนะครับเฮียบอก
อ่าทอดไปขายไปเลยครับ
ใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ ดูระดับใน
อืม
อ้าวร้อนๆขึ้นกันใหม่ๆเลยครับ
นี่ครับลงอีกแล้วนะครับ
เอาตัวนี้เนาะทานนี่กลับบ้านครับผม อ่าได้ได้ได้เลือกได้ครับเราให้เลือกตามกลับบ้านราดนิดนึงไหมหรือไม่ราดเลย โอเคเอาเชิญด้านหน้าเลยครับ
นี่นะ
เชิญด้านหน้าเลยครับ
ปกติเฮียบัวเขาจะมีร้านประจำ
สองห้าครับสองห้า
ก็ยกภัตตาคารมาไว้ที่ถนนคนเดินเลยนะครับทุกวันเสาร์
เออ นี่ ปลาเขาอยู่ไหน
นี่ครับ นี่นะตัวใหญ่เลยฮะทอดมาจะหมดเหลือแค่นี้นะครับเพราะว่า
อ๋อครับผม เดี๋ยวต้องใส่ถุงนี้มั้ง
เลาะ ก้างเลาะกระดูกออกหมดแล้วนะครับ
เอาเลยครับร้อนๆกันเลยครับ เอาสองห้านะครับทานนี่กลับบ้านครับ กลับบ้าน เพราะสองโอ้ สองสี่โทษทีสองสี่สองสี่
นี่ผมให้ดูนะครับ
เลยต้องดู
บรรยากาศนะครับคนเยอะมากครับ
แยกน้ำปลา แยกไหม แยกเนาะอ่าเชิญหน้าเลยสองสี่โทษที จำสลับกัน สองสี่ครับสองสี่ กลับบ้านครับเชิญเลยครับ เออ เออใช่ใช่ครับผม เนี่ยเราใส่กันใหม่ๆเลยครับ
นี่ ตัวนี้คือน้ำราดเราจะแยกให้ใช่ไหมครับ
แยกให้ครับแยกให้ครับ
แยกให้เลยนะฮะ
อ่าแยกให้เลยแล้วก็เอาไปจิ้มมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้มีน้ำปลาที่เราปรุงพิเศษ
ครับผม
ไม่มีชูรสนะครับ
ครับผมนี่สุดยอด
อ่ารับประกัน
ไม่มีชูรสด้วยนะครับ
เออครับ
นี่
อ่าอ่าครับผม
มีหลายราคาเลยนะครับนะฝั่งนี้ก็จะเป็น กุ้งทอดนะครับทุกคน นี่ทอดสองกระทะเลยนะครับ
พี่เอาไปก่อนไหม
อันนี้คือกุ้งจะเลาะสันหลังมันออกใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าให้มันย้อนนะ
อืม นี่นะ นี่นะครับ
แต่เป็นกุ้งทะเลก็ไม่กี่ตัวแล้วเนี่ยนี่ นี่ต้องนับเนี่ย
นี่นะครับ มาชุบแป้งนะครับ นี่
แทนสามรส
ครับ
ตามสั่งก็คือ
อ๋อคือทำตามสั่งทำตามรสใช่ไหมใช่ไหมครับโอ้
กุ้งสามรสกับกุ้งซอสมะขาม
อ๋อจะมีสองแบบนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
กุ้งสามรสซอสมะขามราดน้ำปลา ทอดกระเทียมมีหลายอย่างครับ
มีหลายอย่างเลยโอ้โห
ด้วยนะคะ
มีทอดกระเทียมพริกไทย
ครับนี่คือทอดไปขายไปเลยนะครับ เนี่ยทอดตามออเดอร์นะครับทุกคน
สามรสจะเหมือนปลา
ทุกเมนูที่ร้านจะทำตามออเดอร์ลูกค้าสั่งเลยนะครับนี่เพราะว่ามีหลายรสชาตินะครับ นี่ฮะ
กุ้งกระเทียมกุ้งคั่วน้ำปลากุ้งสามรสกุ้งซอสมะขาม
ร้อยห้าสิบสามรส
โอ้
แล้วก็ผัดฉ่าสอง
นี่นะครับ
อ้าวทำแล้ว
นี่นะฮะ
พี่ได้แล้วขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะพี่
ทอดไปขายไปนะครับ โอ้โห ร้านใหญ่มากนะครับร้านนี้
รอแป๊บเดียวได้ร้อนๆเลยครับ อ่าได้แล้ว
อ๋อนี่คือเราจะทอดสองกระทะใช่ไหมครับ ทอดกระทะนู้นแล้วก็เอามาใส่กระทะนี้นะครับ นี่แล้วก็รอปรุงนะครับ
ไม่ไม่ไฟนี่มันแรงกว่า
ครับผมนี่นะครับก็เป็นร้านเดียวกันนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกุ้งย่างนะครับกุ้งเผา ครับผมนี่นะฮะทุกคน อันนี้ก็เผาตามออเดอร์เลยนะครับ
โอ้ตัวใหญ่ๆนะคะ
นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหอยหวานนะครับ นี่ร้านเขาใหญ่มากครับ นี่นะฮะ เผาตามออเดอร์เลยนะครับทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่นะที่ ทอดขึ้นมาแล้วนะครับ ออเดอร์นะฮะลูกค้านะครับนี่ที่ออเดอร์ลูกค้านะครับที่สั่งไว้นะครับ
ค่ะ
นี่ครับตัวนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับทุกคน
ใช่ค่ะมะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ
พริกขี้หนูด้วยค่ะแซ่บแน่นอน
แซ่บแน่นอนนะครับ
แน่นอนค่ะ
นี่นะฮะ โอ้โหตักกันไม่ได้หยุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะหมดแล้วหมดอีก
หมดหมดแล้วมีเติมไหมครับเนี่ย
นี่ค่ะ
มีนะขนมากันเยอะนะครับ
ประมาณสามถังค่ะต่อเสา
สามถังต่อเสานะ
ใช่
ถังนี้โอ้ถังใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นี่ อันนี้เป็นน้ำอะไรนะครับ
น้ำปลาน้ำตาลค่ะ
น้ำปลาน้ำตาลนะฮะนี่ไป
ใช่ค่ะอันนี้เป็นน้ำปลาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับ
หมักจากปลาอย่างเดียวแบบไม่มีสารแบบเค็มๆแบบไม่อร่อยอันนี้อร่อยแน่นัวๆเลย
โอ้ นี่นะครับนี่ร้านรับประกันนะครับ
ใช่ค่ะเป็นน้ำปลาแบบว่าโอท็อปค่ะเป็นน้ำปลาแบบปลาแท้ๆไม่ใส่สารแบบให้เค็มนะ
อืม ครับผมนี่นะฮะทุกคน ร้านนี้เด็ดมากครับ เฉพาะวันเสาร์นะครับเจอกันทุกเสาร์นะครับทุกคนเนี่ย
อร่อยแน่นอน ใช่ค่ะเพราะแค่น้ำปลาเดียวก็ขวดละหกสิบแล้วค่ะ
โอ้โห
ใช้ครั้งหนึ่งสองลังเลยค่ะ
โอ้ ต่อเสาร์นะครับนี่
ใช่ค่ะพรีเมียมแน่นอน
ครับไม่รวมขายทุกวันที่ร้านประจำด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ โอเค
ปกติขายของสดค่ะ
ครับผม นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเมนูผัดฉานะครับทางร้าน
ฉาทะเลครับน้ำมันมะพร้าวนะฮะ
ผัดฉาทะเล
รสจัดเลยฮะ
รสจัดเลยนะครับ นี่ ทุกเมนูนี่คือทำตามออเดอร์ลูกค้าสั่งเลยเนาะฮะ
ครับ
นี่ ทำแบบ
ผัดฉาผัดฉาหนึ่งเนื้อปลาหนึ่ง
สดใหม่เลยนะครับ
ตอนนี้ลูกค้ารอรออยู่
นี่ อันนี้ผัดฉาทะเลนะครับทุกคน นี่ครับก็เป็นวัตถุดิบผัดฉานะครับ
ครับเครื่อง ปรุงกระเพาะไข่ปลา
กระเพาะไข่ปลา
หอยหวาน
มีหอยด้วยมีหอยหวานด้วยนะครับ นี่นะฮะเร่งไฟให้แรง นี่นะฮะ เรียกได้ว่ายกภัตตาคารมาไว้ที่ถนนคนเดินเลยนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับเฮีย
ร้อยยี่สิบบาทครับ
ร้อยยี่สิบบาทนะครับทุกคนนี่
ครับสั่งตรงนี้นะฮะ
นี่ครับ
สั่งด้านหน้าเลยฮะ
อันนี้เป็นปลาอะไรครับเฮีย
ปลาเนื้อปลากระพงครับ
เนื้อปลากระพงนะครับ
สั่งด้านหน้าเลยครับ
อันนี้ก็จะทอดมาจากด้านหน้าเลยใช่ไหมครับนี่
ไม่ใช่อ่ะทอดตรงนี้ฮะ
ครับผม โอ้โหน่ากินมากครับหอมมากครับ
น้ำซุปเราเป็นไก่นะฮะ
โอ้
อิสลามทานได้
นี่ครับน้ำซุปไก่นะครับอิสลามทานได้นะครับ นี่
อ่าผัดชาเสร็จแล้วครับ ไปกล่องนะฮะ
นี่ครับ
ครับ
ผัดชาใส่กล่องนะครับ
กล่องเต็มๆเลยร้อยยี่สิบ
ครับผมเต็มๆเลยนะครับทุกคนร้อยยี่สิบบาท อ่านี่ครับอันนี้ก็เป็นกุ้งทอดนะครับ
อันนี้กุ้งซอสมะขาม
กุ้งซอสมะขามนะครับ นี่ทอดไปขาไปปรุงกันอยู่หลังร้านเลยนะครับทุกคน แบบนี้เลยนะครับ
ใส่มีครับ อันนี้แยกไปให้
อันนี้คือจะแยกไปให้ใช่ไหมครับครับผมปลากระพงทอดราดน้ำปลานะครับ ร้านชายหาดนะครับนี่สุดยอดมากครับ ตลาดประมง ท่าเรือพีนะฮะ
ท่าเรือพลีใช่ค่ะ
ก็ติดกับสะพานใหม่จังหวัดชลบุรีถือว่า มาซื้อแล้วเอาไปทานที่
ไปทานที่
ริม
สะพานใหม่ก็ได้ค่ะ
สะพานใหม่ก็ได้นะครับ
ใช่ไปนั่งดูวิวทาน
หรือว่าจะนั่งทานที่
หรือว่านั่งทานที่นี่ก็ได้ค่ะก็จะมีโต๊ะให้นั่งใช่ค่ะ
ที่นี่ก็ได้มีที่นั่งให้ครับ
ก็ขอย้ำนะคะมีเฉพาะวันเสาร์นะคะมีเฉพาะวันเสาร์
ครับ นี่นะครับ
ถังแก๊สถังแก๊สใหญ่
นี่นะดู ถังแก๊สนะครับโอ้โห ใช้เป็นถังใหญ่เลยนะฮะ
เท่ากันเลยเท่ากันเลยใช่ไหมคะกลม
ครับผม
กลมเท่ากันเลย อันนี้นี่สุกแล้วตักขึ้นไปนี่ไม่ได้พักแล้วนะคะ
ครับนี่ตัก
ขายค่ะไม่ทันค่ะ
ทอดขึ้นเท่าไหร่ก็หมด
สุกไม่ทันขาย
ทอดขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่ทันนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะลงอีกแล้วครับ โอ้โหน้ำมันเดือดๆร้อนๆเลยนะครับ
เสียงน่าฟังมากเลยค่ะทั่ว
โอ้โหเสียงน้ำมัน เสียงปลาลงกระทะนี่คือ โอ้น่าฟังมาก
สุกค่ะ
นี่นะครับมีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคาเลยนะครับ นี่ที่ผมเห็นป้ายนี้ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบถึง สามร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ก็ทำใหม่ๆเลยครับร้อนๆเลยครับประมาณไหนครับร้อยแปด มาแล้วร้อยแปดร้อนๆเลยเนี่ย
นี่ครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
เลย
นี่
สองตัวอันนี้กลับบ้านครับ กลับบ้านราดเป็นนิดนึงไหมโอเค
นี่ราดเลยนะครับ
ราดเลยจะกรอบนานครับผม
ขอขออนุญาต
ถ้าเราขึ้นมาใหม่ๆร้อนๆราดแล้วกรอบสามสี่ชั่วโมงเลยนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ราดจะนิ่มเร็วกว่า
ครับผม
มันมันน้ำปลาเรามันทำให้เซ็ตตัว
นี่อันนี้ราดเลยเนาะ
อ่าราดเลยดู ทอดใหม่ๆครับจะอร่อยมากนะครับ ปลาสดๆทอดกันใหม่ๆ
นี่ครับโอ้น่ากินมากครับทุกคน
ครับผม
พอราดลงไปแล้วสีน้ำปลากับสีปลาที่โดนกันคือสีฉ่ำมากเลยนะคะ
ครับ
สีฉ่ำสีเงามากเลยค่ะ
เนี่ยร้อนๆเลยดูเลยร้อน
นี่นะครับร้อนๆเดือดๆเลยครับ
ๆทอดใหม่ๆร้อนๆ
นี่ครับโอ้ ลงตลอดเลยนะครับ นี่กระทะใหญ่ๆเดือดๆนะฮะ ให้ฟังเสียง นี่ครับ ทุกอย่างนี่คือ ทำใหม่หมดเลยนะครับ สดใหม่เลยนะฮะ ทั้งน้ำจิ้มนะครับ น้ำยำ โอ้
สุดค่ะ สุดจริงๆร้านนี้
นี่ครับ ตัวใหญ่เลยนะครับทุกคน ทางร้านบอกว่ามีใหญ่กว่านี้อีกนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ทอดไปขายไปของจริงครับ
ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหมสดไหม
อืม
ทอดกันใหม่ๆ
นี่นะครับก็เป็นร้านชายหาดนะครับผมที่ ตลาดประมงท่าเรือพีจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเฮียมากๆเลยนะครับผม
ครับผม
ก็ฝากร้านหน่อยครับเฮีย
ได้เลยครับถ้ามาตลาดประมงท่าเรือพีที่ชลบุรีนะครับ
ครับ
ร้านชายหาดที่อยู่ตรงกลางเด่นเป็นสง่า เป็นสีเหลืองๆและทุกร้านที่อยู่ในตลาดประมงท่าเรือพี ขอขอบคุณนะครับถ้ามาเยือนตลาดประมงท่าเรือพีแจ้งด้วยว่าจากเพจอะไร
ตลอนถ่ายคลิปครับ
ตลอนถ่ายคลิป
ครับผม
อ่าแล้วเราจะจัดให้เป็นพิเศษ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
อ่า โชคดีครับ
ครับผมมีเบอร์โทรร้านไหมครับ
มีครับ
ขอขอเบอร์โทรร้านหน่อยครับเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเก้า สองสี่ห้า แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ
ครับผมนี่นะครับต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับวันนี้ครับผมนี่นะฮะครับผม
เออ
ได้ครับรู้ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัด
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่นะน่ารักใจดีมากนะครับทุกคน โอเคนะฮะคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณนะฮะสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตลอนถ่ายคลิป YouTube ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับเฮีย
อ่าครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ไม่ทาน